อืม
มันก็จะเป็น
อธิบายที่หน่อย
เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเนี่ยลิ้นมันมีแผลตรงบริเวณปลายแผลนะคะ ก็จะปากเริ่มมีแผล เดี๋ยวต้องให้ยาไปกิน ตรงปลายลิ้น
พอดีแม่กิ่งพาน้องมาหาหมอฉีดยาอีกวันหนึ่งค่ะ
อืม
แล้วพอดีคุณหมอมาดูที่ลิ้นน้องเจอลิ้นน้องเป็นแผล เป็นแผลคุณหมอว่ามันน่าจะเป็นเชื้ออีกตัวหนึ่งนะคุณหมอเชื้ออะไรนะ
ค่ะค่ะพวกเชื้อไวรัสนะคะ ที่จะทำให้ช่องปากอักเสบเจอได้ในแมวจรข้างนอก
ค่ะ
นะคะ แต่โชคดีคือเขายังกินข้าวได้อยู่ก็เดี๋ยวเอายาไปป้อน
ค่ะ
นะคะ
ทีนี้คุณหมอก็เลยว่าต้องให้กักกักบริเวณแยกแยกน้องไปก่อน
แยกแยกไปก่อน อืม อืม
อีแม่เราสงสารเด็กน้อยคนนี้จังเลยค่ะ เจ็บแล้วเจ็บอีก วันนี้แม่กิ่งพาน้องไปหาหมอนะคะ แล้วทีนี้เอ่อพอดีหมอคนละคนกับที่เมื่อวานนี้ค่ะ พอดีอันนี้คือหมอที่ที่จะมาฉีดวัคซีนให้เด็กๆประจำที่บ้าน วันนี้ไปดูเจอท้องอ้นของเราเจอลิ้น ลิ้นเป็นแผลค่ะ คือไม่ใช่เป็นแผล คือลิ้นเขาจะเป็นพองๆ เป็นพองๆ เป็นเป็นแดงๆอะค่ะ คุณหมอก็เลยบอกว่า น้องน่าจะมีติด ติดเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่ง ที่ตอนที่เราตรวจตอนแรกอะที่เราตรวจสุขภาพตอนแรกอะมันมันอาจจะยังไม่ไม่เจอ ไม่เจอแล้วทีนี้ ก็วันนี้ก็เลยมาเจอมาเจอว่าตรงลิ้นของน้องมันมันเป็นติดเชื้อไวรัสอีกตัวหนึ่งค่ะ เพราะว่าเชื้อไวรัสเชื้อหัดตัวนี้เนี่ย มันจะมีได้สองแบบแบบหนึ่งก็คือเป็นหวัดอีกแบบหนึ่งก็คือจะเป็นที่ลิ้น พูดพูดง่ายๆก็คือเป็นลักษณะเป็นปากเปื่อยค่ะ คุณหมอบอกเป็นลักษณะปากเปื่อยจะเจอจะเจอสำหรับแมวจร แมวจรจะเจอบ่อย คือลักษณะนี้ ทีนี้คุณหมอก็เลยบอกแม่กิ่งว่าให้แม่กิ่งอ่ะกักน้องไว้ก่อน กักบริเวณน้องไว้ก่อนไม่ให้เอามารวมกับกลุ่ม ที่อยู่ในบ้าน แม่กิ่งก็เลยต้อง เอาน้องใส่กรงไว้ค่ะคุณหมอบอกว่าให้ให้กักดูอาการสักอาทิตย์หนึ่ง ว่าว่าน้องจะเป็นยังไงลิ้นน้องจะหายไหมแล้วก็ให้ยาแม่กิ่งมากินด้วยแล้วก็วันนี้คุณหมอก็ฉีดยาให้อีกเข็มหนึ่ง ทีนี้อาการที่น้องเมื่อกี้นี่อยากออกค่ะ อยากออกจากกรง เพราะว่าเขามาเขาก็อยู่กรงแค่วันเดียวแล้วเขาก็ได้ออกจากกรงเลยทีนี้พอแม่กลับมาขังเขาอีกเขาก็เลยอยากออกค่ะ แม่สงสารหนูนะลูก หืม แม่สงสารทองอ้นมากๆเลยเจ็บแล้วเจ็บอีก หนูเป็นแมวจรก็ลำบากอยู่แล้วหนูก็ หนูลำบากมากใช่ไหมลูก ฮะ หนูดิ้นรนหากินลำบากมากใช่ไหมตอนที่หนูเป็นแมวจรน่ะ หนูก็เลยต้องพาเชื้อโรคติดมากับหนูด้วยใช่ไหมลูก ดูดูดูทองพูนกินค่ะ ของหนูก็มีนะลูกแม่เอาตรงนี้ไว้ให้หนูแล้วนะ แม่กิ่งจะเอาทั้งอาหารเปียกอาหารเม็ดมาให้น้องนะคะ คือพอตอนเนี้ยคือเรื่องอาการไข้ของน้องอ่ะคือไม่มีแล้วคือดีขึ้น น้องก็เลยสดชื่นขึ้นค่ะแต่ว่า ไอตัวที่ปากเปื่อยของน้องนี่จะต้องรักษาค่ะ ก็ต้องรักษากันต่อไป แล้วก็ต้องกักบริเวณค่ะ หมอบอกว่าไม่ให้รวม เนี่ยค่ะเขาก็คงจะอยากอยากออก ทนหน่อยนะลูกนะ นะทองอ้นของแม่ทนหน่อยนะลูกนะ โอ้ยอยากออกจังเลยแม่ อดทนสักนิดนะลูกนะ เดี๋ยวหนูหายดีเดี๋ยวแม่ให้ออก อดทนนิดนึง เห็นแล้วก็สงสารค่ะเมื่อกี้แม่กิ่งพาไปหาหมอ ก็ร้องปกติอยู่ในบ้านเขาจะไม่ไม่มีร้องเลยนะคะ พอไปหาหมอก็ร้องร้องตอนตอนไปตามทางแต่ร้องแบบไม่มีเสียงค่ะ ร้องแบบเสียงแหบๆแห้งๆ ปกติเขาเป็นแมวที่เรียบร้อยน่าสงสารอยู่แล้วยิ่งมาเจ็บป่วยเป็นโน่นเป็นนี่แม่กิ่งก็ยิ่งสงสารน้องค่ะ ไม่เป็นไรนะลูกนะอดทนอีกนิดนึง อาทิตย์เดียวเองลูก อาทิตย์เดียวไม่เป็นไรนะ เออ ออกมาอาทิตย์เดียวเองลูก จ้าออกอาทิตย์เดียว ทนทนอาทิตย์เดียวนะลูกนะถ้าหายเดี๋ยวแม่ก็ปล่อย กักบริเวณไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ท่านเดี๋ยวต้องค่อยดูอีกทีว่าน้องหายเมื่อไหร่ถ้าน้องหายแล้วค่อยปล่อย ทนนะลูกนะไปนอนข้างบนไปลูกป่ะ ป่ะขึ้นไปนอนข้างบนไปลูกป่ะ ป่ะขึ้นไปนอนข้างบนนะโอ้ยหาวแล้วนะ ง่วงแล้วนะ เด็กเอ๋ยเด็กน้อย แม่ก็ไม่มี ฮะ ได้กินนมบ้างเปล่าตอนเด็กเราอะ ฮะ ตอนเด็กได้กินนมบ้างไหมลูกมีแม่ให้กินนมบ้างไหม เออ หนูมีแม่ให้หนูกินนมบ้างไหมง่วงค่ะสงสัยฤทธิ์ยาน่าจะออกฤทธิ์ เริ่มจะหาวอดบอด เออเสียงเล็กๆเนี่ย ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะลูกนะ คนเก่งของแม่เนี่ย เออไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย ไม่ให้หนูนอนอยู่ตรงริมหน้าต่างนะลูกนะจะได้มองพี่ๆข้างหลังได้นะ ไม่ให้อยู่นอนอยู่กรงนี้นอนอยู่กรงนี้จะได้มองเห็นพี่ๆข้างหลังได้นะลูกนะ เออ จ้าได้ยินเสียงไหมคะเสียงเล็กๆน้อยๆของเขา เสียงเล็กๆจมูกแดงแล้วค่ะจมูกแดงแล้ว เดี๋ยวอยู่ไปสักพักก็น่าจะทำใจได้ค่ะ น้องก็น่าจะคุ้นชินกับการอยู่ในกรง แต่ตอนนี้น้องยังไม่คุ้นชินน้องก็จะทุรนทุราย วิ่งทั้งไปชั้นโน้นชั้นนี้ อยากออกเหรอลูกอยากออก ทนอีกนิดนึง แม่แล้วก็แม่แม่ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้หนูนะลูก ขอให้หูหายไวๆอย่าเป็นอะไรอีกนะลูกนะ ไม่เป็นอะไรอีกแล้วนะลูกนะ